ก่อนอื่นผมเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรขอสดุดีทหารกล้าทุกนายนะครับที่ได้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยให้กับประเทศไทยของพวกเรานะครับและก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับ พี่น้องที่อยู่ชายแดนนะครับและทหารกล้าที่กำลังทำหน้าที่อยู่นะครับ ท่านประธานครับผมมีเรื่องหารือท่านประธานด้วยกัน2เรื่องครับเรื่องแรกครับเป็นเรื่องของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องของพี่น้องชาวอำเภอหลังสวนได้รับเครื่องขวากจากท่านสุพลจุนใสนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรเขต3นะครับในเรื่องของการออกแบบสะพานโค้งนะครับข้ามแม่น้ำหลังสวนตอนนี้นะครับสะพานแห่งนี้เป็นสะพานที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับครั้ง สงครามโลกครั้งที่2นะครับเป็นสะพานที่โดนระเบิดจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นผูกมัดกับใจของพี่น้องชาวอำเภอหลังสวนตลอดและเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ในเรื่องของการแข่งขันเรือยาวขึ้นโขนชิงธงหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับ100 กว่าปีแล้วครับ ท่านประธานครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับสร้างรถไฟรางคู่แล้วท่านช่วยออกแบบนะครับให้สอดคล้องกับตัวเดิมนะครับของสะพานแห่งนี้ก็ขอนำเรียนท่านประธานฝากถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับช่วยมานำเรียนเรื่องการออกแบบนะครับและแก้ไขปัญหานะครับให้เป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวอำเภอหลังสวนด้วยนะครับเรื่องที่2ครับท่านประธานครับเรื่องของจุดตัด ทางรถไฟนะครับที่ตำบล ทุ่งคาได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านนายกเกรียงศักดิ์บัวสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งคาพี่น้องประชาชนชาวหมู่10นะครับตำบลทุ่งคานะครับได้ลงพื้นที่แล้วไปรับฟังปัญหาในการทำ รถไฟรางคู่และจุดตัดของรถไฟนะครับทางรถไฟของตำบลทุ่งคาขออนุญาตมานะครับเพื่อก่อสร้างถนนเลียบทางรถไฟเนี่ยครับตอนนี้ทางรถไฟการรถไฟแห่งประเทศไทยได้บอกนะครับหนังสือมาในเรื่องของจุดตัด3จุดตัดให้ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งคานั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายปีละ 500,000 บาท3จุดตกเงินเป็น 1,500,000 บาททุกปีเพราะงั้นแล้วผมขอนำเรียนท่านประธานนะครับฝากถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยนิดหนึ่งบูรณาการร่วมกันครับทำไมต้องให้องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งที่มีเงินภาษีของพี่น้องประชาชนแค่นิดหน่อยนะครับแค่ 3-4 ล้านบาทนะครับเอามาแก้ไขปัญหาและเช่าที่นะครับในจุดตัดของรถไฟ แบบนี้นะครับทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนทำให้พี่น้องประชาชนไม่เข้าใจผมขอฝากนำเรียนท่านประธานนะครับขอให้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณมากครับ